สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์โปรโมชั่น ตัวล่าสุดคือแพ็กเกจทลายจันทรา หากกด F11 คุณจะเห็นแพ็กเกจทลายจันทราอยู่ตรงนี้ แพ็กเกจทลายจันทราเงื่อนไข ก็คืออย่างแรกราคา 150,000 diamond ก็ประมาณ 1,500 บาท หรืออาจจะถูกกว่านี้นิดหน่อย ถ้าซื้อตามโปรโมชั่น หรือซื้อกับแม่ค้า 2. จำกัดการซื้อได้ 1 แพ็กเกจต่อ 1 Garena ID 3. ไม่ได้คะแนนค่าประสบการณ์ VIP 4. ไอเทมจะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายก็คือกล่องนี้ นั่นหมายความว่าหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ย คุณจะเอาไปให้ตัวละครไหนก็ได้ใน ID คุณ นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ให้กับตัวขวานหรือไม่จำเป็นต้อง จะเล่นขวานแล้วถึงซื้อโปรโมชั่นนี้ ข้อ 5 ก็บริษัทขอสงวนสิทธิ์นะครับ มาดูว่าได้อะไรบ้าง นะ อย่างแรกเลยนะ ก็จะเป็น ผลึกฮอร์โมนประกายครามก็คือตัวนี้ นะครับ ขั้นประกายครามก็คือขั้นที่ผมใส่อยู่ ก็ได้มา 1 ชิ้น 2 กล่องอาวุธลวงตา จันทราคู่ มีตัวอย่างให้ดูด้านล่าง จัดว่าสวย 3. สร้อยคอเพลิงพิโรธขั้น 1 ให้มา 5 ชิ้น สร้อยคอเพลิงพิโรธ พวกเนี้ยที่มีเลข 5 เนี่ยคือให้มา 5 ชิ้น ก็คือเขาจะให้สร้อยมา 5 ต่างหู 5 แหวน 5 เข็มขัด 5 ถุงมือ 5 สร้อยคอเพลิงพิโรธก็คือที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้ นะครับ กล่องต่างหูเจ้าเวหา ต่างหูเจ้าเวหาก็อันนี้ แหวนศิลาเทพก็ตัวนี้ เข็มขัดภูผาเทพตัวนี้ ถุงมือเทพสายฟ้าตัวนี้ แล้วก็สร้อยข้อมือทารา อันเนี้ยให้มา 1 ชิ้นขั้นเดียว ก็คือสร้อยข้อมือตัวนี้ จะเห็นว่า เซตเนี้ยเขาให้ประดับ เทียบเท่ากับที่ผมใส่อยู่ นะครับ ถือว่าแจกมาค่อนข้างดีแล้วก็ให้กุพิศวง 50 อัน กุพิศวงไว้สำหรับขึ้นป้ายนะครับ ป้ายพวกนี้นะ จะตีต้องใช้กุพิศวง ขวานคุณลุนขั้น 9 ตรงนี้เขาฟิกมาว่ามันเป็นขวาน ถ้าคุณไม่ได้เล่นขวาน ตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยจะไม่ได้ใช้ ก็เก็บไว้ในกล่องไว้ เผื่อวันหนึ่งคุณจะสร้างขวานมาฟาดเล่นๆก็ได้ กล่องโซชิลแทชอน 8 ชิ้น 1-8 เลย ให้มาเซตหนึ่ง ก็เป็นโซชิล ที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้ 8 แผ่นที่ผมใช้ก็เป็นแทชอน แต่ว่าออฟโอเคแล้ว แล้วก็ยัดเต็มเกือบหมด ต่อไปวิญญาณทายาทมังกรขั้น 5 ก็เป็นตัวนี้ ตอนนี้ผมยังใช้ทายาทมังกรขั้น 4 อยู่เลยนะ ขั้น 5 ก็คือดีกว่าที่ผมใช้อยู่นะ เสร็จแล้วก็มาเป็น จิต นะครับ จิตจันแรม ตอนนี้จิตมันอยู่ที่มังกรสวรรค์ เนี่ยถ้าขั้น 5 ก็เป็นมังกรสวรรค์ 5 แต่ว่าอันเนี้ยเขาให้จันแรมมา ก็จะเป็นจิตก่อนหน้าแพทนี้เป็นจิตแพทก่อนอ่ะ ขั้น 5 ของจิตแพทก่อน ถือว่าดีนะครับยังดีอยู่ไม่น่าเกลียดนะดูดิ เหนือกว่าขั้นแรกๆมาพอสมควรนะครับ ก็ดีกว่าโฮมุนบีวอนประกายครามมาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง คริสตัล สัตว์เลี้ยงก็จะอยู่ที่ ตัวนี้ นี่คริสตัลสัตว์เลี้ยงสุริยะ 5 นะครับ ก็จะได้เลือด 40,000 เหลืออะไรอีก ตราราชสีห์คังรุนก็จะเป็นตราราชสีห์สำหรับขวานสาย 3 ทรงพลังก็คืออัพให้เต็มแล้ว น่าจะนะครับซึ่งถ้า status ที่เต็มแล้วก็จะเป็นเนี่ยอย่างตราที่ผมชี้ตัวเนี้ยตัวทางขวามือเนี่ย พลังโจมตีบอส 46 พลังชีวิต 4,620 Critical Damage 460 แต่ว่าตราตัวนี้น่าจะเป็นตราเป็นป้ายจูเลีย น่าจะเป็นของจูเลียแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ดี นะครับยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนเป็น อุทยานบุพาพิษอย่างตัวนี้ก็ได้นะยังไม่ต้องก็ได้ มีอะไรมีข้อแนะนำนะครับ อย่างแรกเลยคือ สิ่งที่คุณจะไม่ได้ใช้ถ้าคุณไม่ได้เล่นขวานก็คือขวานสร้อยข้อมือทาราแล้วก็ตาราชสีห์คังรุนทรงพลัง3ตัวนี้1 2 3นอกนั้นคือใช้ได้หมดเลยถามว่าเสีย3ตัวนี้ไป 1,500 ยังคุ้มไหมคุ้มครับ ข้อต่อไปข้อที่2สร้อยข้อมือทารา จะเวลาซื้อเสร็จจะยังไม่ได้ นะครับเวลาคุณซื้อตอนนี้คุณจะได้หมดเลยยกเว้นสร้อยข้อมือคุณจะไปได้สร้อยข้อมือตอนเขาอัพแพดขวานสาย3เข้ามา ต่อมา สร้อยคอตัวเนี่ย1 2 3 4 5 5ชิ้นเนี้ย มันเป็น ประดับเซตใหม่ล่าสุดนะครับก็จริงๆก็ไม่ล่าสุดหรอกล่าสุดจริงๆมันจะต้องเป็นของหุ่นแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคทันสมัย มันมี เขาเรียกว่าอะไรผมอยากแนะนำอย่างหนึ่งในเรื่องการตีบวก เวลาคุณซื้อมาคุณจะได้มาอย่างละ5ชิ้นใช่ไหม ถ้าคุณเอามันไปตีบวกเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะโอเคคุณจะมีประดับขั้น5ใช้แต่ว่า นี่ผมจะให้ดู ยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าคุณเอา ถ้าคุณเอา ขั้น 1 มาตีบวกใช่ไหม มันจะให้คุณตีบวกได้ 2 แบบ ซึ่งโอกาสติดมา 100% ทั้งคู่ จะเอาดาวมังกรฟ้าตีบวกก็ติด 100% จะเอาสร้อยจะเอาตัวมันเองตีบวกก็ติด 100% แต่ว่าถ้าเป็นขั้น 6 นะครับ ถ้าคุณมีขั้น 6 เนี่ย ไม่ต้องขั้น 5 ดิถ้าคุณมีขั้น 5 คุณจะไปขั้น 6 ถ้าคุณเอาดาวมังกรฟ้ามาตี มันจะล้มเหลวในอัตราที่กำหนด นะครับ fail มันได้ fail stack กลับมาเยอะ แต่มันก็มีโอกาสล้มเหลว แต่ถ้าใช้ตัวมันเองบวกเลยติด 100% ดังนั้นถ้าสามารถทำได้ อันนี้คำแนะนำนะ คุณจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว ให้พอคุณได้มา ให้คุณ จากขั้น 1 ถึง 5 ให้คุณใช้ดาวมังกรฟ้าตี ส่วนดาวมังกรฟ้าหาจากไหนนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้แล้วล่ะ แล้วพอขั้น 6 ถึง 10 คุณก็เอาสร้อยที่เหลือเศษ 5 อันน่ะมาตี มันจะคุ้มกว่า ถ้าทำแบบนี้คือการันตีว่าคุณมีบวก 10 ในมือแน่นอน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปลงดันเหล่านั้นเลย นะครับ แต่เพราะว่า ดาวมังกรฟ้า เขายังแจกอยู่ ช่วงนี้แจกหนักด้วย อนาคตเปลี่ยนเป็นดาวมังกรแดง ดังนั้นอีกหน่อยดาวมังกรฟ้าจะหาง่ายขึ้น ทั้งจากตามโปรโมชั่น แล้วก็ตามกิจกรรม คุณอาจจะรับมาแล้วก็ใส่ขั้น 1 หมดทุกอันก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้ ดาวมังกรฟ้า เนี่ย ตีทุกชิ้นให้มันเป็นขั้น 2 หรือ 3 แล้วก็ใช้ไปก่อน นะครับ แล้วก็พอมีโอกาสคุณก็ค่อยๆอัพมันขึ้นไป แล้วก็เก็บตัวมันเองอะไว้ทำ 6 7 8 9 10 จะคุ้มกว่านะครับ นี่คือข้อที่อยากจะบอก แล้ว อันนี้คือ ข้อคิดจากผมอย่างหนึ่งก็คือ แพ็กเกจพวกเนี้ยหลังๆมันมาบ่อย ไม่ใช่บ่อย หลังๆมันเริ่มมาแล้ว มันเป็นสัญญาณว่า จากนี้ไป นะครับ เวลามีอาชีพใหม่ หรือ สายการเล่นใหม่ของอาชีพเดิมๆเนี่ยเข้ามา มันจะมีแพ็คแบบนี้เข้ามาแน่ๆ ตั้งแต่ Archer มาก็มีแพ็คแบบนี้ Blade Master สาย 3 ก็มี กังฟูสาย 3 ก็มี และราคามันจะประมาณนี้แหละ ราคาประมาณ 1,500 นี่แหละ 150,000 diamond แต่ว่าของเนี่ย มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้านับจากแพ็กเกจแรก ก็คือของมันจะ อ้างอิงตาม patch อ่ะ นะ ผมคิดว่านะ อย่างตอนที่แหละ ครั้งที่แล้วเนี่ย ที่ซื้อ แพ็กกังฟูไปอ่ะ มันก็ยังไม่ ประดับมันก็ยังไม่เซตนี้นะ มันยังไม่มีเข็มขัดภูผาเทพ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็วิญญาณทายาทมังกรเนี่ย มันก็ยังไม่5นะ มันจะเป็นแค่ วิญญาณขั้นนี้ล่าสุดที่ซื้อ น่าจะเป็น นี่น่าจะเป็นประกายคาม ดังนั้นถ้ายิ่งเกมเปิดไปนานขึ้นแล้วเวลามีแพ็คนี้มาเนี่ย ของมันจะดีขึ้นมันจะตามแพทเลยแหละ มันก็เลยเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้เล่นนานๆหรือว่าคุณเลิกเล่นไปแล้วคุณจะกลับมาเล่นหรือคุณไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วคุณอยากจะกลับมาเล่น ถ้าคุณรอแพ็คแบบนี้ได้เนี่ย ผมว่าคุณจ่ายน้อย แล้วคุ้มนะครับ คุ้มมากๆ ประมาณ 1,500 1,500 มันก็มากน้อย ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่สถานภาพทางการเงินของแต่ละคนแต่ว่าถ้าจะให้ผมสรุปเลยก็คือ คุ้มครับแพ็คนี้คุ้มมาก ถ้า กับคำถามที่ผมเจอประจำว่า กลับมาเล่นใหม่ แต่จะทันผู้เล่นเก่าไหมครับ หรือว่าก็มาเล่น ตอนนี้ทำยังไงจะให้ทันผู้เล่นชุดเก่าๆ ก็นี่แหละครับวิธีลัด ไปขยันข้างนอกหาเงินมานะครับแล้วก็มาจ่าย 1,500 ในนี้ผมว่าไม่แพงหรอกกับค่าเติมเกมสมัยนี้นะครับ งั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ